สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องห้าออนไลน์จะมาทำความรู้จัก E-Sport กีฬายุคใหม่ที่ใครก็พูดถึงนะคะ อุตสาหกรรมการกีฬาที่ทำเม็ดเงินมหาศาลค่ะ E-Sport คือการแข่งขันกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการตั้งกฎกติกาขึ้นมาให้เป็นระบบสากล ใครที่เข้าแข่งขันจะต้องปฏิบัติตามกฎดังกล่าวของกีฬาทั่วๆไป สามารถเข้าแข่งขันได้ทั้งประเภททีมและประเภทบุคคล ขึ้นอยู่กับการจัดแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นั้นๆ ซึ่งประเภทของเกมที่ใช้การแข่งขันก็มีหลากหลายนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นได้สามระดับ คือ หนึ่ง มือสมัครเล่น สอง กึ่งอาชีพ สาม ระดับมืออาชีพ ซึ่งโดต้าเองนั้นก็เป็นแบบมือสมัครเล่นนะคะ เมื่อ e-sport ไม่ใช่แค่เกม แต่กลายเป็นเรื่องของธุรกิจ ดังนั้นอุตสาหกรรมประเภทนี้จึงเกิดการเปรียบเทียบกับธุรกิจกีฬา ด้วยงบประมาณลงทุนที่สูง มีเงินรางวัล มีสปอนเซอร์ ข้อมูลจาก e-sport Chart จัดอันดับเกม e-sport เรียงตามรวมจำนวนเงินรางวัลที่เคยจัดแข่งมาคือ หนึ่ง Dota ทู เงินรางวัลรวมตลอดกาลอยู่ที่ สามร้อยสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ สอง Counter Strike Global Offensive หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเก้าหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ สาม Fortnite หนึ่งร้อยล้านสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สี่ League of Legends เก้าสิบหกล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ ห้า พับ จี Mobile เจ็ดสิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และททบห้า เปิดมิติใหม่สู่เส้นทาง e-sport ค่ะ พบกับรายการ Insight e-sport รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจ และเปิดมุมมองต่างๆเกี่ยวกับเกมอิเล็กทรอนิกส์ ติดตามได้ทุกวันพุธ เวลา ห้าโมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่ง ทางททบห้า กดหมายเลขห้านะคะ และไลฟ์พร้อมกันทาง Facebook และ YouTube TV5HD Online เริ่ม อี พี หนึ่งวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ อย่าพลาดชมนะคะ ต้องจับตามองกันต่อไปนะคะ ว่าองค์การ e-sport จะไปไกลถึงจุดไหน ช่องห้าออนไลน์จะมารายงานต่อไปนะคะ ดาต้าวาลินค่ะ